ครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC ครับผมสวัสดี FC ทุกท่านครับผมเนาะ วันนี้ทีมงานมหาเฮง ได้เดินทางมาศาลปู่หลุบ เด้อพี่น้องเด้อเพื่อจะ มาขอโชค ฝากต้อนพ่อแม่พี่น้อง FC เนาะมาขอพร เนาะ ก็จะมาขอพรขอบารมีปู่หลุบครับผมเนาะเอาโชคเอาหมานฝากตอนพ่อแม่พี่น้องเนาะก็จะมีเครื่องไหว้ครับผมเนาะ เครื่องไหว ดอกไม้น้ำ ธูปเทียนต่างๆเนาะรอติดตามไปพร้อมๆกัน ว่า จะมี ตัวเลขแนวทางฝากตอนพ่อแม่พี่น้อง FC ตัวใด อย่าพลาดครับผมเข้าไปชมพร้อมๆกันครับครับผมเนาะมาขอโชคขอพรปู่หลุบเพื่อพี่น้องเด้อ สถานที่แห่งนี้เขาเจ้าผ่านไปผ่านมาเขาเจ้าเดินทางมาขอโชควันนี้พี่น้อง สำหรับวันนี้ทีมงานได้เข้ามา มาขอพรกับปู่ เนาะ จะมี การจุดธูป เสี่ยงทาย เนาะฝากตอน พ่อแม่พี่น้อง FC คือเก่า มาลุ้นไปด้วยกันว่า ปู่เพิ่นจะให้ตัวใด ไปเสี่ยงโชคและพี่น้องเด้อสำหรับงวดประจำวันที่1 เมษายนครับผมเนาะเอาใครที่ยังไม่เคยมากราบขอพรครับผมเนาะ มาขอพรกับปู่หลุบด้วยกันครับผมเนาะสำหรับวันนี้ มาลุ้นด้วยกันว่า ปู่เพิ่นจะให้ เลขธูปตัวใดและก็แอดมินจะ อธิษฐานคือกัน แต่ว่าจะจับเซียมซีเด้อพี่น้องเด้อจะจับเซียมซีให้ฝากตอนพ่อแม่พี่น้องแต่ว่าพ่อสวัย ว่าเพิ่นจะจุดธูป เนาะมารอรุ่นเลขธูปไปพร้อมๆกัน แล้วก็ บรรยากาศครับผมเนาะบรรยากาศ รอลุ้นเลขธูปไปพร้อมๆกันสำหรับ วันนี้เนาะเอาไปเสี่ยงโชคเสี่ยงหมานลองเบิ่ง เนาะเดี๋ยวเอ็มมี่จะ อธิษฐาน
สองอันนี้70บ่
คือกัน เนาะ
07อันนี้70
อธิษฐานเหมือนกัน
ได้
รอติดตามไปพร้อมๆกันครับผมเนาะ
70
แอดมินจะ เสี่ยงเซียมซีครับผมเนาะ แอดมินจะเสี่ยงเซียมซีได้พี่น้องเด้อ เสี่ยงเซียมซีขอ
คือว่า
เนาะนี่ เอาปู่ให้ตัวใดกะสิ
3
เอาตัวนั้นนะพี่น้องเนาะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ห่มมานำลูกหลาน ก็ บางตะก้อนฮ้อนแห้งครับที่ อ่ะรุ่นเลขธูปไปนำกัน
วัน ทานังมหาเทวานัง
ครับเนาะของมหาเฮงเพิ่น
มหา
เสียงเซียมซี่บัด ค่อยไปถามนี่แม่อีก
สา มหาราภาภวันตุเมมหาราภาภวันตุเม
หลังจากเฮา หลายปีแล้วบ่ได้
มหาราภาภวันตุเมสาธุ
พ่อหน้าเพิ่น เพิ่นสิอาจจะเห็นเพิ่นอยู่จำบ่ได้ว่าซั่นเด้
สาธุ เอ อ ได้ตัวใดก็ขอให้ ออกมาให้มีรางวัลให้เป็น โชคเป็นวาสนา เนาะ มีให้ตัวใดก็ขอให้มีรางวัลลูกหลานที่อธิษฐานเสี่ยงโชค
มาแต่เช้าฮ้อนเลยคือเก่า
จากปู่
ได้ฮอด
เป็นครั้งแรกในปีนี้เด้อ
ตัวที่สองเป็นอะไรครับพี่ครับผมยังไม่เห็นเลย
เอาพี่น้อง
หน้าเพื่อน
เลย
แม่อยู่นี่ประจำอยู่บ่
เห็นไหมพี่น้อง
ก็ต้องไกลมากเดี๋ยวกัน
เห็นไหม
ผมเดี๋ยวว่าฝาก
เนาะ
กระถางหน่อย
เห็นไหม
ผมสิซ้ำไปแล้ววัน ยิบไปวัน
เอาไปเสี่ยงโชคได้พี่น้องเด้อ เนาะได้มา สองตัว
แย่ๆ
เนาะ
นั่งเมืองก่อนครับพี่ครับเพราะว่าแดดร้อนแห้งนะครับเนาะ ร้อนแห้ง
การดูดซับ
เห็นไหม
แล้ววันนี้นี่ ยัง
เห็นไหมพี่น้อง
แก้ไข
ตัวที่สอง
โรคเบาหวาน
เนาะ
เห็นเป็นหาเลยครับเลยพี่
เบาหวานความดัน
แอดมินขออนุญาตเสียง14ครับผมได้ตัวเลขโชคมันก็คือ14ครับผม
ระยะ
14แล้วพี่น้องเด้อ
นะครับ เพราะว่า
14พี่น้อง
ย่านโทรศัพท์ตกก่อน
เห็นกันไหม14ครับผมเนาะ
ที่เขาต้มได้ไง ที่นี่แล้วก็ไม่ใช่เนี่ยไม่ใช่เนี่ยแล้วก็ราคาเนี่ยต้ม
สำหรับเลขเสียง14ขอพรจากปู่หลุบได้14ครับผมเนาะเอาเดี๋ยวรอเบิ่งเลขธูปนำกัน บาดนี้เลขธูปจะได้ตัวไหนไปดูกับพ่อไสวครับผมเนาะ
นี่แหละของหนัก
เอาได้ยัง
เดี๋ยว
ธูป
สองตัวแล้วมันฮ้อนก็เลย
เอา <laughs> อากาศร้อนมากพี่น้อง
อากาศร้อน
เอาครับไปเบิ่งเพิ่นว่าสองตัวแล้วพี่น้อง
ครับมีโอกาสได้เกิด
เพิ่นว่าได้สองตัวแล้วไม่รู้ว่าตัวไหน อ๋ออันแดงๆนี่เหรอ พ่อไหว
แดงๆ
โอ้แดงๆพี่น้อง อ่ะอันแดงๆ
ครับผมครับผม
อันแดงๆอันแดงๆเพิ่นว่าอันแดงๆ
แม่แม่เด้อ สวัสดีครับแม่ครับ
ตัวแดงๆนี่นะ
แม่จำนะครับว่า
ตัวแดงๆนี้
แม่อยู่ศาล
35ไปที่ไหนไปติดตามตั้งแต่
โอ้ผู้แรกเป็นพ่อพ่อ ครับผม
อืม
เราก็เสียไปแล้ว
เอา
มาแทนเรา
โอ้เอาสวัสดี
แม่นี่เป็นเมียเพิ่นบอก
แม่น
เป็นเมียพ่อพ่อ
สวัสดีครับผม สวัสดีคุณแม่ครับผมเนาะ
ดั้งเดิม
ม
เป็นดังเดิมตั้งตาปูมารักษา ศาลปู ปฏิบัติปัฏฐากต่างๆมีศาลน้อยๆศาลอันแรกบ่แม่
ศาลน้อยๆศาลเพียงตาพุ่นแหล้ว
โอ
ครั้บผม
บัดที่นี่เพิ่น พอตาฟ้องเล่าการ มีคนมาว่าขันผ้าบน อันนั้นได้ขออันนี้ได้
ครับ
เพิ่นสิพาสร้างเฮ็ดขึ้นเพิ่นสิบริจาคให้เฮ็ด
อ๋อ
บัดที่นี่หลายคนหลายคนเราก็เลยมุ
ครับ
งหลังคาให้เพิ่น
ครับผม
เริ่มสิมีศาลไง
เริ่มก็เลยมีศาลใหญ่
ครับผม
เออ
ศาลใหญ่ขึ้น ผู้นั้นก็มีช้างมีม้าตัวใหญ่ก็เอามาบริจาคเอามาถวาย
โอ้ผู้เพิ่นมีโชคมีลาภนี่เพิ่นมาขอบนไว้ขั้นถือแล้วขั้นได้แล้วสิเอาสร้างเอามาเอาไก่หยังมาถวายกันบ่แม่
จ้า แม่น
โอ้
ผู้ลางคนก็มาบนให้ขาย
เออ
บ้านขายเท่าเฮาอยู่พุ่นอยู่ภูเก็ตอยู่อีหยังพุ่น
โอ้
โอ้ทางอื่น
ทางไกลก็มีทางใกล้ก็มี
ครับ
เพิ่นก็เลย ได้สมหวังเพิ่นก็มาซอย
ครับ
ครับผม
มุงหลังคาเฮ็ดโครงหลังคาซอยกระเบื้องซอยหยัง
อืม
มุงขึ้นเลยเป็นศาลใหญ่อยู่เด้อยู่ใต้ก็ได้
ครับ
ครับผม
เริ่มมีศาลหนึ่งก็มีศาลสองศาลสามขึ้นบ่แม่กันบ่
แม่นเป็นจั่งซั้นละ
ครับ
อืมกะคนกะ
ตอนแรกก็มีเจ้าของปู่หลุบ
ครับ
อืม
ต่อมาก็มีพ่อว่อพระตาต่อมาก็มีปู่ผาแดงปู่ซองปู่เชียงไปซั่นละ
ครับ ครับผม
อืม
หนึ่งว่าแรกๆนี่เริ่มมีแรกๆคือปูลุกผู้เดียว
อ่า
จ้า
ครับต่อจากขันมากอะ หมายว่ามีหลายปูเข้ามาบ่แม่
มีหลายปู่เข้ามา
ครับผม
อืม
เฮาเฮ็ดสร้างเข้ามาก็บ่แม่นแต่ว่าเงินเฮาแน่เบิดทั้งเบิดดอก
ครับ
ก็มีผู้เพิ่นมาซอย
อืม ครับผมเพิ่นมาขอพรสำเร็จเนาะแม่เนาะ
แม่น
เพิ่นมาขอพรสำเร็จเพิ่นก็มาบูรณะซอย
มาซอย
คือเฮามาเสียเฮาก็มาถวายธูปเทียนก็เป็นการซอยเพิ่น
ครับผม
เนาะบูชาเทียน
ก็คือ บูชาเทียนบูชาของต่างๆขึ้นมา
อ่า อ่า
เป็นการบูรณะวัฒไว้
ครับผมซอยเพิ่นซอยบูรณะซอยดูแลค่าน้ำค่าไฟซอยเพิ่นอันตัวเนาะ
ครับผม ครับผม
อืมก็ถือมาขอ โชคขอหมานพร้อมอธิษฐานขอพรพร้อม
ครับ ครับ ผู้ใดมาขอการงานหน้าที่ต่างๆในเบิดบ่แม่
ผู้ใด <laughs> อ่า
แม่น
สำเร็จเบิด
อ่า
สำเร็จปรากฏว่า
แต่ว่าต้องมาหาแม่ให้แม่ผู้พาว่า
โอ้
บางคนเพิ่นก็มาว่าเองแต่ส่วนหลายเพิ่นก็มาหาเฮานี่ล่ะ
อ้าว โอ้ปู
เพิ่นสำเร็จเพิ่นก็โทรหาเฮาสำเร็จแล้วเอาหยังมาถวาย
ปู
ครับ
อันนั้นอันนี้เพิ่นก็
ต้องมีคนพาเฮ็ดเนาะแม่เนาะ
พาเฮ็ด
ตั้งที่ถูกต้อง
จ้า
เพราะว่าเฮาเฮ็ดบ่รู้อาจจะบ่รู้ถึงกัน
แม่น
เนาะ
ครับผม แม่ให้ถามเนี่ย
หึว่านะ
ตั้งแต่ พอฟ้องคนเสียไปนี่ มีผู้ซื้อร่องมันอยู่ดีบ่
ชื่อร่อง
ครับ
เพิ่นอาจสิเที่ยวไปเที่ยวมาแต่ว่าบ่มาอยู่
โอ้
เพิ่นอาจสิมาไหว้มาหยังหัว
บ่เป็นผู้เดียว ผู้เดียวกันว่าคล้ายๆซื้อคล้ายๆกันซื่อๆ
บ่
ร่องนี่
นะ
จักว่าผู้เดียวกันบ่
ร่อง
อาจจะผู้เดียวดิซื้อคล้ายๆกัน
สิแม่นผู้เดียวกันบ่
เออแต่ว่าเพิ่นซื้อผู้อยู่นี่เพิ่นซื้อคำพ้องเนาะ
อาจจะ อืม
ผู้นั้นเอิ้นผู้นึงซื้อเอิ้นซื้อว่าคำร้อง
อาจจะเพี้ยนไปเพราะว่าการสื่อสารมัน
เออ
คันมาเป็นเจ้าเป็นอันจ้ำเป็นหยังอยู่นี่บ่
ไม่แน่ดิ
บ่แม่นเป็นจ้ำ
มีดอก
เพิ่นเสียชีวิตแล้วเพื่อน
เพิ่นมาแบบใด
ผมก็บ่ฮู้คือกันคืออันนี้แม่เฮี้ยงเพิ่นสื่อสารได้เพิ่นว่าพ่อเพิ่นอยู่นี่
อืม
พ่อเพิ่นซื้ออัน ซื้อคำร้องว่าซั่นว่ามาเป็น
อืม
มาอารักขาน้ำปูรูปอยู่นี่ว่าซั่น นี่แม่นผู้เดียวกันบ่ซั่นนี่แต่ถามแม่จำแล้วเนาะ
บ่มีนะ
อาจซื้อไข่เคียงกัน
บ่มีดอก
อาจสิซื้อใกล้เคียงกันหรืออาจสิเป็นผู้เดียวกัน
ผู้เดียวกัน
เฮาบ่ฮู้เนาะ
คือมันตั้งแต่ที่รู้มาแต่ศาลเก่าพู้นเนาะศาลใต้
ครับ
ก็มี แรกๆก็ มีผู้มาเป็นเจ้าเป็นจอมแต่ว่าผู้ที่ดูแลอยู่นี่ตลอดนี่แม่นพ่อจำคองนี่ล่ะ
ครับผม
เออ โอ
เออ้ ต่อมาก็แม่นผู้ขานี่ล่ะที่เพิ่นเสียไปืนะ
อ ม ที่เป็นทางการเนาะแม่เนาะ
จ้า
ที่เพิ่นให้
นำไปเถอะเนาะ
ครับผม
จ้า
ครับ
สำหรับพี่น้อง
ขอบคุณขอบคุณคุณแม่ที่ให้ข้อมูลเนาะครับเนาะครับ
อ่า
ค่ะ
ผมสวัสดีครับผมสวัสดี
สวัสดีครับ
ค่ะ
ครับ ครับบัดนี้ไปเบิ่งเลขถูก
อ่า
เลขถูกจุดไปแล้ว
มาแต่ไสก่อนนี่
มาแต่อุดรนี่แหละแม่
อืม
ที่
ครับผม เสียงยังเนาะ
เสียงโทรศัพท์
นี่ โอ้อยู่ทางไหนบ่
ดีเด้อ
ครับผม
โอ้พี่น้อง
เอาสามตัวบัดนี้เป็นตัวไรบัดนี้
สามตัวตรงเลยบ่
โอ
เออ้
ได้ตัวใดเนาะ
อ่าเอาเด็กถูกพี่น้องอันใดเนาะมาหลายแต่เนาะบัดพ่อเอ้ยบาทนี่
352 บาทนี่ 352หันละกำลังสิเบิดจ้ะนะ
เฮ้อ
ไหมบ้านเบิดแม่นของเฮาละ
โอ้พี่น้องเห็นบ่
เห็นบ่ครับพี่ครับผม เดี๋ยวต้อง บ่ทันเห็นดอกคนว่า <laughs> ต้องดึงเขามาใกล้ๆก่อนเสร็จแล้ว352เฮา
352
ครับด้วยนะครับ
เอาพี่น้องเนาะแอดมินจะสรุปให้ครับผมเนาะสำหรับวันนี้เนาะเลข
พี่ครับ
ถูก จุดขอปู่หลุบได้ 352แต่ว่าแอดมิน
แคปหน้าจอไว้ครับ ถ้าสิพาเข้าไปสรุปตัวเลขขึ้นเนาะมันฮอตแห้ง
เสียงเซฟซี่
ครับผมเขียนสรุปตัวเลขอีกตัวที่นึงเนาะ
จากปู ได้ 14ได้พี่น้องเด้อ แอดมินเสียงซิมซีได้14จุดถูกขอปู่หลุบได้352แคปหน้าจอครับผมเนาะขอให้เฮงๆปังๆครับ พี่น้องแคปหน้าจอครับผมเนาะขอให้เฮงๆปังๆเนาะ
โอ้ยขออนุญาตจะข้าวครับพี่ครับผม
สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ